ในส่วนที่ผมผัวไปก่อนแล้วนะครับ ผัวแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นอีกครับอยากเอาดำกว่านี้เราก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับนี่ครับ เริ่มมาเป็นสีดำแล้วนะครับผมจะผัวด้านข้างก่อนนะครับผัวไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ผัวสีธรรมชาติให้เป็นสีโอ๊คเข้มนะครับ เหมือนกับลิ้นชักตัวนั้นนะครับนี่ครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ การผัวสีวิธีผัวสีนะครับ ด้านนี้เพิ่งจะทานะครับแล้วก็ไล่ทาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ ทุกอย่างจะผัวให้เต็มหน้าทั้งด้านหน้า ด้านข้างนะครับให้หมด จนกว่าจะเหมือนตู้ใบนั้นนะครับหรือสีให้เทียบกับ สีโอ๊คเข้มนี้นะครับ โอเค
นี่นะครับการผัวสีนะครับอ่อนไปหาสีเข้มนะครับเราก็ใช้แปรงนะครับ มือเบาๆนะครับ ใช้แปรงเล็กก็ได้แปรงใหญ่ก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับแต่หน้าใหญ่นี้แนะนำให้ใช้แปรงใหญ่จะง่ายกว่านะครับ เนี่ยครับใช้แปรง ทาลงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปปัดขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นี่ครับใช้แปรงใหญ่นะครับเมื่อกี้ใช้แปรงเล็กขีดเป็นเส้นนิดนึงนะครับเราก็ ใช้แปรงใหญ่หน้าใหญ่จะดีนะครับส่วนแปรงเล็กนั้นให้ทาหน้าเล็กนะครับเนี่ยครับดึงลากลงอย่างเดียวเลยครับ ลากลงนะครับ เพื่อสีมันจะได้ ตรงนะครับไม่เป็นปื้นนะครับเนี่ยครับลากเบาๆนะครับมือเบาๆนะครับสีผัวของเราก็ ต้องเป็นสีที่ใสนะครับอย่าไปทำเป็นข้นนะครับถ้าสีผัวเราข้นนี่เวลาทาไปมันจะทึบง่ายนะครับ เนี่ยครับ นำทินเนอร์กับ sealer มาผสมกับแม่สีดำแดงเหลืองนั่นแหละครับแต่อย่าใส่ sealer เยอะนะครับใส่ sealer นิดเดียวแล้วก็ทินเนอร์เยอะกว่านะครับสำหรับสีผัวของเรานะครับ เนี่ยครับหน้าเล็กเราก็ใช้แปรงเล็กนะครับไปผัวนะครับ ทาตามลายไม้นะครับทามือเบาๆนะครับอย่ามือหนักนะครับ นะครับ กับการผัวสี ธรรมชาติให้เป็นสีโอ๊คเข้มนะครับ โดยไม่ต้องล้างสีเก่าออกนะครับเพราะว่าสีพื้นของเรามันเป็นสีอ่อนอยู่แล้วนะครับเราก็นำสีผัวออกดำๆเข้มๆนิดนึงนะครับมาทาทับ ก็ได้สีใหม่แล้วนะครับ กับวิธีการ ผัวสี นะครับ ครับ แปรงเล็กแล้วก็ทาตามขอบเล็กนะครับ พยายามทาตามลายไม้นะครับอย่าทาขวางนะครับ ทาตามลายไม้นะครับถ้าเราใช้แปรงนะครับ ถ้าเราไปทาขวางมันลายไม้มันจะไม่สวยนะครับ ถ้าทาตัดลายไม้นะครับ เราต้องทา ตามลายไม้นะครับ ทาไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับกับการผูกสีใจร้อนไม่ได้นะครับ ใจร้อนนี่แป๊บเดียวทึบเลยนะครับ สำหรับการปวดสีนะครับ เนี่ยทาหลายๆเที่ยวนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็เข้มขึ้นเองนะครับ เอาตามที่ว่าเราชอบนะครับ ว่าเข้มขนาดไหน ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับ กับการผวดสีนะครับ ต้องใจเย็นๆมือก็ทาแบบตรงๆนะครับ เบาๆนะครับ อย่าหนักมือนะครับ แล้วก็อย่าซ้ำบ่อยนะครับ ให้ทา ขยับไปเรื่อยนะครับ ตรงหน้าเล็กก็ใช้แปรงเล็กนะครับ ตรงหน้าใหญ่ก็ใช้แปรงใหญ่นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนอาจจะถนัดใช้แปรงเล็กก็ได้ใช้แปรงใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับ ขึ้นอยู่กับช่างแต่ละคนนะครับ นี่ครับ ผัวมือเบาๆนะครับทามือเบาๆนะครับ อย่า ย้ำบ่อย
ตรงรอยต่อไม้เราก็ต้องตัดนะครับตามแปรงครับแล้วก็ปัดผ่านนะครับ แบบนี้นะครับไล่ลงไปขึ้นลงแบบนี้นะค่อยๆขัวไปเรื่อยๆนะครับ อย่างบานประตูนะครับ นะครับ ตรงไหนยากเราก็ใช้พู่กันนะครับ มุมเล็กๆที่แปรงเข้ายากนะครับเราก็ ใช้พู่กันนะครับหัวนะครับ ร่องพวกนี้นะครับคิ้ว นะครับ แปรงผัวเข้ายากแล้วก็ใช้พู่กันนะครับหรือตรงไหนที่ว่ามันมีรอยสีกองสีอะไรก็ใช้พู่กันปัดเอาก็ได้นะครับนี่ครับ ตามขอบคิ้วนะครับ แล้วก็ใช้พู่กันลากเอามันก็จะง่ายนะครับมันจะเข้าร่องได้ดีกว่านะครับ ถ้าแปรงมันใหญ่ไปมันก็จะ ตื้นนะครับ ตามมุมนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ หน้าบานนะครับ ถ้าเป็นกาก็จะง่ายนะครับเราพ่นเต็มหน้าเลยนะครับถ้ากาก็ค่อยๆพ่นเต็มหน้านะครับ แต่ถ้าเราใช้แปรงก็ต้องค่อยๆลากนะครับใช้พู่กันใช้แปรงเล็กแปรงใหญ่ช่วยกันนะครับเวลาหน้าเล็กเราก็ใช้แปรงเล็กหน้าใหญ่ค่อยเอาแปรงใหญ่ ผัวนะครับ ค่อยๆใจเย็นนะครับผัวสีใจร้อนไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆทาไปสีก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตามพวกลวดลายลูกฟัก เราไปใช้พู่กันนะครับ หน้าเล็ก ข้างใน แบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ใช้พู่กันเขี่ยนะครับตามคิ้วนะครับ ทาไปก่อนนะครับ นี่ครับ ใจเย็นๆนะครับผัวสีใช้แปรงใช้พู่กันต้องใจเย็นครับ ใจร้อนไม่ได้ใจร้อนเดี๋ยวเป็นรอยจ้ำรอยอะไรแปรงนะครับ จ้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าจ้ำเยอะใหญ่ๆเราก็ต้องแก้นะครับแก้ยากนะครับนะครับ เราผัวให้เห็นลายไม้ด้วยนะครับไม่ได้ผัวทึบนะครับ ผัวให้เห็นลายไม้ด้วยครับ ตรงไหนแปรงเข้าไม่ได้เราก็ใช้พู่กันนะครับ ลากนะครับ นี่ผัวจากสีธรรมชาติให้เป็นสีโอ๊คเข้มนะครับ ค่อยๆทาไปใจเย็น ไม่ว่าจะใช้แปรงหรือพู่กันนะครับหรือกานะครับการผัวสีต้องใจเย็นที่สุดนะครับถ้าใจร้อนเราไปดึงให้มันเข้มเลยเนี่ยเวลาเอาคืนมาเราคืนไม่ได้อย่างเดียวคือล้างนะครับ แล้วผัวสีนี่ถ้าไม่จำเป็น หรือว่าการแก้งานถ้าไม่จำเป็นนี่ก็ไม่ต้องผัวนะครับ ตามจริงหลักการในการผัวสีก็คือผัวเวลาจำเป็นที่เราสีมันแบบ แก้ไม่ได้แล้วเราถึงจะผัวนะครับแต่ถ้าพอแก้ได้ก็แก้ก่อนนะครับแต่นี่ในลักษณะสีที่ผมทำคือผัวจากสีอ่อนให้เป็นสีเข้มนะครับจากที่สีเก่ามันมีอยู่แล้วเราก็มาทับนะครับเอาสีเข้มนี่มาทับเลยนะครับเป็นการผัวสี เลยนะครับ ไม่ได้แก้งานนะครับก็คือ เราไม่ ลอกสีเราไม่อะไรนะครับก็คือเราจะผัวทับให้เป็นสีเข้มเลยนะครับมันจะง่ายกว่านะครับถ้าเจ้าของเขาไม่ซีเรียสนะครับเจ้าของเขาบอกว่าเอาไปเลย ผมก็เลยผัวสีเข้มทับไปเลยก็คือง่าย หน่อยนะครับแต่ถ้าบอกว่า แก้สีด้วยการผัวเนี่ยโอ้มันยากมากเลยนะครับ นี่เราผัวสีอ่อนให้กลายเป็นสีเข้มนะครับมันก็เลยไม่ ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คือทำสีผัวสีดำๆอย่างเงี้ยมาทาทับสีเก่าเลยนะครับ ให้มันเข้มขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ครับวิธีทำง่ายๆกับการเปลี่ยนสีตู้นะครับจากสีอ่อนให้เป็นสีเข้มแต่ถ้าเมื่อใดเรา ทำสีเข้มให้เป็นสีอ่อนมีทางเดียวก็คือล้างสีแค่นั้นนะครับ <laughs> ถ้าทำสีอ่อนให้เข้มมันไม่ยากครับแต่มันยากตรงที่ว่าทำสี เข้มให้อ่อนเนี่ยมัน ไม่ได้นะครับต้องล้างแล้วก็ทำสีใหม่เลยนะครับแต่นี่เราเอาสีธรรมชาติเดิมอยู่แล้วมาทำเป็นสีเข้มมันก็เลยง่ายนะครับเราก็คือสามารถหัวทับได้เลยนะครับให้มันเข้มขึ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับค่อยๆทาใจเย็นๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับกับการทำงาน หัวสีตู้นะครับ เนี่ยครับจากสีธรรมชาติให้เป็นสีเข้มเนี่ย สามารถทำได้นะครับไม่ยากครับดูไปเรื่อยๆครับ